กราบนมัสการครับหลวง
กราบนมัสกา
กราบนมัสการ
นมัสการ
ร
คร
ครับ
นมัสการค่ะ
ับ
เจริญพรเจริญพร
ครับผม
บุญรักษาทุกคนทุกคนเจริญพร FC
ครับ
ค่ะ เจ๊ตังคนผู้ไทยเด้อปู่
ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดต่างเขตต่างแดน ที่เป็น FC ของไอ้พองฟองผู้ใหญ่แก่นมนทการ พารวยพร้อมทั้ง
เจ๊ตังคนผู้ไทยค่ะ
เจ๊ตังคนภูไทย
เพชรพารวยค่ะ
เจ๊พารวย
เพชรพารวยครับ
เพชรครับ
เพชรพารวยค่ะ
เพชรพารวย
ค่ะ
บุญธรรมนำโชค
บุญนำโชค
บุญธรรมนำโชค
ธรรมนำโชคครับ
แล้วก็อีกหลายช่องที่ไม่ได้เดินทางมาครับทีมงานนะครับ
บุญธรรมนำโชค และ
ทีมงาน
แอดมินหลายๆช่องที่ไม่ได้ มาติดตามให้ก็ขอฝากให้พวกท่าน นะที่ได้ชม แอดมินในชุดนี้ที่ถ่ายทอดถ่ายทำอยู่ ก็ขอเจริญพร ศรัทธาญาติโยม FC ทั้งหลายที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล ศีลนี้เป็นศีลที่ 12 ที่ผ่านไป และศีลสุดท้ายคือศีลที่ 13 ของปีนี้ เป็นศีลที่ ศีลนี้จะเป็นศีลที่ 12 เป็นศีลที่ 11 ผ่านมาศีลนี้ 12 ศีลหน้าออกพรรษาเป็นศีลที่ 13 ศีลนี้ศีลที่จะถึงนี้เป็นศีลที่ 12แห่งไตรมาส
สิ่งที่จะถึงนี้
ศีลหน้าเป็นศีลที่ 13 เป็นศีลที่ 13 แห่งการเข้าพรรษาจำนำพรรษาตลอดระยะไตรมาส 3 เดือน เพราะฉะนั้นแอดมินที่ได้มา ตามโชคตามลาภให้แก่ FC ทั้งหลาย ก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว เหลืออีก2ศีลเท่านั้นที่จะ ออกพรรษาลาพระเจ้า นะในช่วงนี้ ก็เป็นโค้งสุดท้ายแห่งปี เป็นโค้งสุดท้ายแห่งปี นะในการ เข้าพรรษา หรือในการเกษตรปลูกหว่านพืชผลชนิดต่างๆ ที่เราจะได้เก็บเกี่ยวก็เหลืออีก2ศีลเท่านั้น มันจะครบ13ศีล นะบวกลบคูณหารแล้วก็คือ12เดือน นะ เป็น1ปี เมื่อตลอดระยะเวลา12เดือนที่ผ่านมาล้มลุกคลุกคลาน แทบจะเอาชีวิตไม่รอดกัน เมื่อตั้งแต่2ปีที่แล้ว จนมาถึงปีนี้ แต่ในช่วงระยะเวลาช่วงปลายปีมา แอดมินทั้งหลาย ก็ได้เดินบ่นจะด่าไปหมดจะโกรธจะร้ายไปหมด นั่นแหละคุณโยมมีอยู่สองตนเพราะนั้น ทำอย่างไรจึงจะให้เทวดาทั้งสองตนนั้นใจดี
ถึงเลขสามตัวครับ
นั่นแหละอย่างไอ้พองๆว่า นะดังนั้นมันก็จึงมาการจากการทำบุญ แผ่เมตตา และถูกรางวัล เนี่ย
ได้โชคลาภเนาะปู่
โชคลาภนั้นไม่ใช่ว่าจะอยู่ที่ลอตเตอรี่และหวยใต้ดิน โชคลาภที่ FC ได้มาเป็นกอบเป็นกำก็คือการค้าการขายการทำมาหากิน นี่ สมมุตินะสมมุติ พารวย นี่ ตลอดทั้งปีหรือต้นปีนี้ นะ เกิดทำช่องตัวเองให้ เจริญรุ่งเรืองขึ้นด้วยนำพา FC ต่างๆไปมีโชคมีลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามา หาช่อง YouTube ของ มนทการดีใจไหมลูก
ดีใจค่ะ
ดีใจสุดๆไหม
ค่ะ สุดๆค่ะ
นะเห็นไหมก็ดีใจสุดๆเช่นนี้
ครับ
นี่กว่ากลับมาบ้านรกนี่ กว่าจะได้มาคุณโยมเอ้ยลำบาก นะ ลำบากมาก นะเพราะฉะนั้นเจ้านายช่อง YouTube ทั้งหลายก็เอ็นดูลูกน้องบ้าง นะอย่าแบนมากนัก นะ
ได้ยินบ่มาก
สงสารพวกท่านบ้าง
ได้ยินบ่บอกมาก
ยินบ่
นะ
หาให้แทบตายอยู่นี่เมื่อยแล้วก็เมื่อย
กว่าจะได้กลับบ้านกลับช่องบางวันนะ ดึกดื่นเที่ยงคืน นะ นอนตื่นก็สาย
คิวกินปลา ตะคริวปู่ขออนุญาต
แต่คิวเริ่มกินแล้วเห็นไหมนี่เห็นไหมคุณโยมเพราะฉะนั้นแอดมินนะมันก็มีบ้างคุณโยมนี่เป็นแนวทางเท่านั้น ไม่มีใครหรอกที่จะรู้ตัวเลขตลอดไปขนาดนั่งสมาธิมองทันก็ทันมองไม่ทันก็วืดไป
คิวกินปลา
มันมากับสายลม แต่ว่าเผาอบเนี่ยมันเลยอีกจักมือวันนี้ มื้อนี้วันที่เท่าใดนี่
ที่เก้าครับปู่
วันที่9 วันนี้วันที่9ครับ
9 10 11 12 13 14 15 16
ครับ
เหลืออีก7มื้อ
ครับ
ครับ
เหลืออีก7วันที่พระอบพบนางโมลาอาตมาจะ คืนนี้ยังไม่ให้
แมว
วันนี้ก็ยังไม่ให้
แมว
อืม
เพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันพระใหญ่15ค่ำ
อืม
ครับ
ก็ต้องรอดูสมาธิ
ครับ
รอดู ในช่วงที่เราสวดมนต์ทำวัด หรือการเสี่ยงทายต่างๆในคืนวันพระ เข้าใจบ่
ครับ ปู่ท่านให้พระอบไปมื้อนี้บ่ครับ
บ่ พระอบบ่ได้ให้ไป
ปู่สิให้มารับ
พระอบนั่นสิให้มารับ
มื้อใดครับ
มื้ออื่นวันพระแม่นบ่
ครับ
มื้ออื่นวันพระ วันพระใหญ่ขึ้น15ค่ำ
พรุ่งนี้วันที่10
เลยวันพระไปมื้อนึงอ่ะ
วันที่11
ครับ
11นั่นผู้ใดสิมาเอาก็ได้
ครับ
เราไปเปิดนั่นเที่ยวนี้ที่ให้มนทการเปิดเด้อ
ครับ
ฟังไว้
เปิด
เที่ยวนี้จะให้มนทการเปิดเพราะช่องมนทการนั้นอาตมาดูแล้ว คนดูมากกว่าไอ้พองพองอีก
ครับ
ครับ FC บ่หักครับ
คืออาตมาดูทั้งเหนือและใต้
บ่
บันทึกไว้มาเจอช่องนี้เอาก็มนทการอาตมาก็บันทึกไว้ พอเลื่อนไปดูอีกตลอดทั้งวันเจอมนทการทั้ง5ครั้ง
แม่น
ของไอ้พอง
ปู่อยู่แต่ผู้เดียวมันก็สิ
ปู่ก็เบิ่งมนตการเบิดมื้อเนาะบ่ผมบ่เที่ยวเดียว
บ่แมนคือลั่นใส่กันน่ะ
ฮะ
โทรศัพท์2เครื่องเนี่ย
โอ้ตั้งมนตการอย่างเดียวตัวนี้
จะลั่นไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นี่
แต่มนตการไปเปิดแต่ไม่โชคใช่ไหมปู่
ถูกต้อง
เออ
ครับ
เปิดย่ำไหลออกย่ำนั่นบ่ปู
ไปเปิดแล้วเขาได้โชคอ่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้ FC นั้น
ก็เยอะ
FC ของไอ้พองพองนั้นมีแต่บอกว่าเยอะเกินไป
ครับ
อ๋อ
ปู่ให้เปิดเวลาเท่าไหร่ปู่วันที่11
11ไหน
มารับวันที่
มารับวันที่11
11
แต่ให้เปิดยังไม่ได้บอกวันไหน
ตอนไหน
จะได้บอกมนทการไปผู้เดียว หรือจะได้บอกพวกเธอไปผู้เดียวว่านะให้เปิดเวลาเท่าไหร่
ปู่
ค่ะ
ปู่ใส่โชคลาภไว้แล้วใช่ไหมครับ อยู่ในพระอบปู่เขียนใส่แล้วหรือเปล่าครับ
เอาแต่กระดาษไว้เฉย
อ๋อปู่เขียนไว้แล้ว
เบิ่งก่อนมือ
ปู่ให้นั่งดูก่อนคืนนี้
เดี๋ยวรอดูเลขนั่งเอาใน
แต่ตัวเลขเขียนไว้แล้วเนาะ
ไหนค่ะ
ปู่ตัวเลข
ๆคือมันเป็นวันพระนะ
ใส่ไปพระอบแล้ว ครับ
แต่วันพรุ่งนี้
อืม
นะเราจะเวลาเรานั่งดูว่าตัวที่เราเห็นตัวแรกนั้น มันอยู่ในใจเราแล้ว แต่วันพระเนี้ยวันพระเล็กนะเราได้ตัวหนึ่งแล้ว แต่วันพระใหญ่เนี่ยดูว่ามันจะได้อะไรอีก
อ๋อเข้าใจครับ
ครับ
มาใส่กัน
ครับผมเผยได้บ่เนาะปู่วันพาเลข
บ่ได้
วันพาเลขได้ตัวใดครับ
เผยบ่ได้เห็นแต่พระอบ
เผยให้จากตัวนะครับ ปู่วันพาเลขเนี่ย
ฮะ
เผยวันพาเลขจากตัวนะครับ
วันพาเล็ก
ครับเผยให้นะครับ
วันพาเล็กเขาเฮ็ดจังไดล่ะฮะ ตัวเดียว
อืม 53
อืม
ตัวเดียว
8 8
แปด
8
58
เขาเห็นตัวเดียวเนี่ย
8
เอา
แปด
โอ้ 8
8 ตัวเดียว
ตัวเดียว
เอาก่อนเปิดพระอบเอา8ไปก่อน
แปดตัวเดียว
8 ไปก่อน
แล้วก็วันพระใหญ่มื้ออื่นนี่ปู่สินั่งอีก
บัดนี้ ปู่จะให้เปิดมื้อใดครับ ถ้ามารับหลังจากวันพระแล้ว
มันเหลือเวลาน้อยใช่บ่
ค่ะ
ครับ
ว่าไปจังได
เปิดเลยเนาะค่ะวันที่ 11
กา เขียนเลขแปดอย่างเดียว
เปิดมือรับเลยได้บ่ครับ
อืม
เพราะว่า FC เพิ่น
ปากกานะครับ
มื้อนี้วันที่9บ่
สรุปตัว
ครับ
10มื้ออื่น
ครับ 11 มารับครับ
11มารับ
ครับ
12 3 4 15เหลืออีก4มื้อ
ครับ
มันซื้อทัน
เปิดได้แล้วครับ
ครับ
เปิดในมื้อนั้นเลย
ครับ
ได้แล้วก็นำไปเปิดเลย
เปิดวันที่ 11
ตัวนี้นะครับ แปดตัว
เวลาได้ปูกำหนดบ่
นี้นะแปด
นะก็ค่อยเบิ่งมื้อวันพระนั่น
เลขแปด
อ๋อครับ
ล่ะ ว่าสิให้กำหนดเปิดเวลาเท่าใด
อืม
ปู่เพิ่นสิเบิ่งเวลาเปิดนำ
ครับ
อืม
มื้อวันพระ
นั่นแหละ
อ่ะก็สรุปว่าวันที่11มารับพระอบ
อืม
ค่ะ แล้วก็เปิด
แล้วก็ปู่บอกว่าให้เปิดวันที่11เลยแต่เวลานี่เดี๋ยวปู่จะบอกอีกเทื่อนึง
เพราะว่าเวลาก็สำคัญ
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ได้ เลขที่ปู่นั่งเห็นในวันพระก่อนนั่น
8ตัวเดียว
8ตัวเดียว
8 ตัวเดียว
น้ำผาน้อย
อ่ะ
โคโลนะคะท่านผู้ชมพระหน่อย
เดี๋ยว
แปดตัวเดียว
เหลือพระใหญ่
เหลือรอพระใหญ่นะครับมาประกบกัน
เดี๋ยว FC สิว่าในคลิปไม่มีตัวเลขเนาะก็
เดี๋ยวจะว่าแอดมิน
มัน ได้ซ้ำนี้ไปก่อนเด้อพี่น้อง
เพิ่นได้ตัวใดเพิ่นก็ว่าตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ
8 เอา8ไปก่อนแล้วก็รอเปิดพระอบวันที่11อีกเทื่อนึง
ไม่ได้รอเปิดรอรับ
ค่ะ
รอรับรอเปิดวันเดียวกัน
รับแล้วก็เปิด รับแล้วก็เปิด
รับ 11แล้วเปิดวันที่
กันแน่
แปด
11เลย
โอ้เลขแปดคืองามเถอะละปู
ปู่บอกแล้ว
ปัดสิบ
เอา
ฮะล่ะได้8ตัวเดียว 8อุ้งปุ้ง
แปด โอ้แปดอุ้งปุ้ง
8 ตัวเดียว
รับ11
แปดอุ้งปุ้งแล้ว
พี่น้อง ฟังเอาน้ำ
อ๋อ
แปดอุ้งปุ้ง
จำเอาน้ำก็ได้ดอกนั่นเอา
เอาเห็นไหมพี่น้องแปดอุ้งปุ้ง
8ตัวเดียว8อุ้งปุ้ง
เป็นเลขวันพระเล็กของปูสถานธรรม
โอ้ยแปดยังกับปู
8ตัวเดียว
นะครับ
แปดยังสิลำสิรวยน่ะปู
เอาแล้ว8 อิ่มท้องอิ่มเต็ม8ถังกระจาย
เลข
8 กระจาย
แปดยังกับปูแปดสิลำสิรวยน่ะปู
แปดอ้วนอวด
8 ยังล่ะ
ครับ แปดยังกับปูแปดสิลำสิรวยนั่น
แปดหยังเนาะพี่น้องคันพี่น้องมีก็
แปดผ้าน้อยน่ะ
เนาะ8ยังเนาะ
พิจารณาไว้ก่อนเด้อผู้ใดมีแปดดีใจไว้ก่อนตอนนี้นะคะท่านผู้ชม
อ่ะ
แปดยังน้อ
ติด 8ไว้
แม่นให้ติดไว้แล้วหรือว่าผู้ใดในใจมีแปดแล้ว
หรือว่า FC มีในใจแล้ว
8 ยังเนาะ
เอามาใส่เลย
ครับ
FC มีในใจแสดงว่ามีแปดเป็นโชคแล้วพี่น้องค่ะ
ให้8 มาตัวหนึ่ง
อืม
บ่มีจับตัวจับก็เอา0แล้วเนาะหลวงปู่
แล้วแต่มักแล้วแต่มักอันนั้นแต่ว่า
อืม
หลวงปู่ให้8ตัวเดียวตอนนี้
8 8 2 8 3
เพชรพารวยฟันธงให้แล้ว
มีตัวใดก็จับใส่กันเอาก่อน
ได้บ่เนาะ
หนักแล้วแปดยังบูเอา
แปดหยัง
อ่ะเดี๋ยวก็
เดี๋ยวรอ
กับบ่รู้
รอเรียกพระ
ดู
เด้อพี่น้อง
อบเนาะ
นะคะ
เด้อแล้วแต่ผู้มัก
อีก
วันที่
นะคะ
เทื่อนึงนะครับ
11
เดี๋ยวรอวันที่11นะคะ
พ่อคำแล้ว
ก็
อืม
รอวันที่ 11 นะคะ
คนที่จะมารับก็คือจะ
คำหลวงปู่
ก็มาด้วยกัน
ให้
ครับโอ
มาด้วยกัน
เป็น
เค
ค่ะ
การเป็น
ผมสิได้
คนมารับแล้วก็เป็นคนเปิดผอบนะคะ
ไปเดี๋ยวรอ มารับพระอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่เอาแปดไปก่อนตัวเดียวนี่
มากันกับทีมงาน วันที่11ก่อน
ให้พี่น้องรอพิมพ์รอนะคะเนาะ
นะครับ ครับผม
คลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิป
ปิดยัง
บอกแน่เด้อตอนนี้หลวงปู่ก็
ได้แล้วค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพิมพ์รอไว้ก่อนนะคะ
บ่ทันได้สร้างมุงหลังคาเด้ หาทางมุงหลังคามาให้แน่
ค่ะ
ครับผม
อาม
ขอบคุณครับปู่เอา
จะได้กับปู
คลิปนี้ก็พอ
กราบนมัสการครับมื้อวันที่ 11จะมา
นมัสการครับปู่
เอาเจริญพร
รับใหม่ครับผม
นมัสการค่
เจริญพรบุญรักษาบุญ
ค่ะกราบ
ะ
รักษา
นมัสการค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
วันพระ
สาธุสาธุสาธุ
ทำบุญตักบาตรแน่เด้อ